สวัสดีชาวแนวตั้งทุกคนค่ะ ชาวแนวตั้งด้วยนะเฮียจะบ้า มึงจะไปซื้ออะไรกิน วิ่งหนึ่งนะขออนุญาตกดเงินแป๊บหนึ่งได้ไหม โอเครหัส ถอนเงิน ระบุจำนวนเงิน ออมทรัพย์ อาทอนมา700 บาทวันนี้ อะไรอ่ะ ขออภัยเออเลิศ ถามยอด ออมทรัพย์ แป๊บหนึ่ง เปลี่ยนตู้ค่ะ เปลี่ยนตู้ ทั้งหมดอะทำไงอะ อุ่นอื่น ขอระบุจำนวนเงินออมทรัพย์700 บาทได้ไหม ได้ไหมคะ นี่ไงได้แล้วไปจ้า วิบัติกู <laughs> ไม่ต้องการ ไปค่ะ รับแล้วค่ะพี่ วันนี้อยากกินหมู มาที่นี่เพื่อมาซื้อหมูอย่างเดียว เออขับรถเกือบ10 กิโลเพื่อมาซื้อหมู ซื้อหมูอย่างเดียวเพื่อไปซื้อไปกิน เพราะว่า อยากกินหมู <laughs> นี่ค่ะแฮปปี้ฟาร์ม ซื้อที่นี่อย่างเดียวเลย ไปดูกันว่า เราจะซื้ออะไรกันบ้าง เฮ้ยคนเยอะอ่ะอายเขาอ่ะไม่อยากถ่ายละ คนเยอะอ่ะ อย่างแรกเลยหมูบด 1 ขีด
เหลือชิ้นเดียว
ไปหมูสามชั้นต่อ สามชั้นหาย หมูสามชั้นหาย หาหมูสามชั้นแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำจิ้มสุกี้ขวดกลาง นี่ค่ะ แล้วก็ลุย ลุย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 นี่ไง ลุย ครบแล้วทุกคน ไปเถอะ คือ อยากกินหมูฟืนอ่ะ ซื้อหมูก่อนนะคะ ไปทุกคนได้แล้ว อยากกินหมูเกินนะ400 กว่าบาทอะทุกคน ทำไงอะ ทำใจค่ะ ตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก ทำใจ เราจะเดินไปไหนปะ ไม่ได้ไปแล้ววันนี้มาเนี่ยพาให้ดูแค่นี้แหละว่า ฉันไม่มีอะไรทำ ฉันเลยมาซื้อหมูกินเล่นๆ ไม่ได้กินหมูดิบนะทุกคน ไปละจุ๊บ